สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Infinity Nikki อีกเช่นเคยนะทุกคนในสำหรับวันนี้นะครับก็เริ่มต้นฤดูกาลใหม่กันแล้วนะทุกคนนั่นก็คือฤดูกาลนี้เลยครับ ฤดูกาลอังกอร์นั่นเองนะทุกคน <laughs> ชื่อเหมือนละครไทยเรื่องหนึ่งเลยนะเนี่ย ฤดูกาลอังกอร์นะครับผมก็ในสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะสำหรับฤดูกาลอังกอร์นะครับผมว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างเนาะแล้วก็ร้านค้ามีอะไรเข้ามาขายกันบ้างอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ฤดูกาลอังกอร์ก่อนเลยละกันนะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ไปที่หมวดหมู่ของของขวัญวันล็อกอินก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมก็คือล็อกอินครบ7วันนะครับตรงนี้เราก็จะได้เป็นผลึกรู้แจ้งอยู่ที่10ชิ้นนะทุกคนอย่าลืมมาล็อกอินกันด้วยนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวบทใหม่นะทุกคน สำหรับเรื่องราวแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นเกี่ยวกับเราสไตลิสต์มารวมตัวกันนะครับเหมือนกับแข่งกันอะไรประมาณนี้นะทุกคนก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องหลักของฤดูกาลนี้เลยเนาะ ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นกล่องรุ่งสางจะมาถึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปราสาทแต่ทุกคนปราสาทร้างที่เราเคยไปเล่นกันมานั่นแหละครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องแบบไม่ได้ยาวมากนะอันนี้ก็ไปเล่นกันได้นะครับผมเราก็จะได้เป็นพวกแบบ ได้ฉายาด้วยนะทุกคนแล้วก็ได้เพชรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแต้มใหม่นะสำหรับการเล่นกิจกรรมในฤดูกาลนี้นะครับก็คือเป็นคะแนนแรงบันดาลใจนั่นเองนะก็จะได้มาด้วยนะอย่าลืมมาเล่นกันแต่ถ้าเกิดว่าผมแนะนำเนี่ยต้องเล่น บทนี้ก่อนนะครับเล่นเรื่องราวบทนี้ก่อนพอเราเล่นจบปุ๊บมันถึงจะอนุญาตให้เล่น เป็นเรื่องราวนี้ต่อได้นั่นเองนะครับผมพอเราเล่นเนื้อเรื่องกันจบแล้วนะครับก็มาที่กิจกรรมหลักของเราเลยแล้วกันนะทุกคนก็คืออันนี้เลยนะครับทุกคนปลดปล่อยสไตล์ของคุณนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับผมตรงนี้เนี่ยทุกคนให้จำลองได้เลยนะครับว่ามันเหมือนเป็นเกมแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นเกมเศรษฐีอะทุกคนทีนี้เนี่ยวิธีการเล่นนะครับเขาก็จะสอนเราตั้งแต่ต้นเลยเนาะอยากให้ทุกคนเนี่ยอ่านอย่างละเอียดนะครับเพราะว่ามันจะแอบงงนิดนึงเหมือนกันนะเอาจริง ตรงนี้ก็จะเหมือนเกมเศรษฐีอย่างที่บอกไปนะครับมีการทอยลูกเต๋านะครับแล้วก็มีการกำหนดแต้มได้ด้วยนะครับว่าเราจะเดินกี่ช่องเนาะแล้วก็มีการหมุนกลับด้วยนะครับ อย่างเช่นเวลาเราทอยไปเนี่ยจะเดินไปข้างหน้าใช่ไหมครับและอันนี้ก็คือจะมีการหมุนกลับก็คือเป็นการเดินถอยหลังได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นเนี่ยก็จะมีทั้งการยึดพื้นที่นะครับคือพื้นที่เนี่ยก็จะมีหลายพื้นที่มากนี่เลยก็จะมีอย่างเช่นฟอราวิท ป่าทิฐานทุ่งสายลมเขตล้างโซนวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้ก็ทำให้เราเนี่ยยึดพื้นที่นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็คือพื้นที่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้เนาะนี่ สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับเราก็ทำการยึดมาได้เลยนะโดยการที่เราเดินไปนะครับแล้วเราก็ไปกดแต้มมาเนาะอย่างเช่นผมอยู่ตรงเนี้ยผมก็จะใส่แต้มไปนะครับ แต้มก็คือเป็นแต้มตรงนี้ทุกคน มันจะเรียกว่าเป็นแต้ม แห่งแรงบันดาลใจตรงนี้นะครับ สำหรับแต้มตรงนี้เราก็จะได้หลายวิธีเลยนะครับเราก็จะได้จากการทำ quest ต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีไอคอนอื่นๆด้วยนะทุกคนอย่างเช่นเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ยเวลาเราเดินไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างเครื่องหมายตกใจนะครับตรงนี้ก็จะมี quest มาให้เราทำนะครับทำตามภารกิจอะไรแบบนี้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอันนะครับที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษเนาะก็คือเป็นประตูวาร์ปนะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปประตูวาร์ปแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเดินลงไปนะครับมันจะเปิดเหมือนกับเป็น challenge ให้เราอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนอะไรประมาณนี้เนาะนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูที่บันทึกแรงบันดาลใจได้เลยนะ พอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะมีหลายหัวข้อมากๆเลยนะโหเยอะจริงๆมาที่อันแรกกันเลยนะครับเป็นการผจญภัยเคียงข้างกันนะครับคือเวลาเราเดินตกหลุมอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีอีเวนต์ปรากฏขึ้นใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นก็คือเขาจะสุ่มเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับให้เราเล่นได้นั่นเองเนาะตรงนี้ผมก็เล่นไปแล้ว2เนื้อเรื่องนะครับนี่อย่างเช่นเนื้อเรื่อง2ตัวนี้เนาะที่ผมเล่นไปตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นจบเนี่ยเราก็จะได้เป็นพวกเพชรนะครับแล้วก็ได้คะแนนแรงบันดาลใจด้วยนั่นเองนะครับผมนี่อย่างที่ผมเล่นจบไปเนาะอันนี้ผมเหลืออีกตั้ง5เนื้อเรื่องนะกว่าที่จะหาเจอนี่ก็น่าจะนานพอสมควรเลยนะเนี่ย ต่อไปนะผมก็จะเป็น นี่เลยเข้าสู่สนามทดสอบนั่นเองทุกคนจำสัญลักษณ์ที่ผมบอกได้ปะที่มันเป็นรูปคล้ายประตูวาร์ปอะพอเราได้มาแล้วใช่ไหมครับมันจะมาปลดล็อกตรงนี้เนาะ พอปลดล็อกตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้ข้างในนี้มันก็จะมี challenge ให้เราเล่นเนาะแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นด่านแรกที่ผมเล่นเนี่ยตรงนี้ก็คือจะต้องตีพวกเอสเซลลิงนะครับให้หมดนั่นเองเนาะพอเราตีหมดใช่ไหมครับตรงนี้ก็จะปลดล็อกของรางวัลให้นั่นเองเนาะตรงนี้ก็จะได้เป็นพวกคะแนนแรงบันดาลใจแล้วก็ได้เป็นเพชรนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันที่ผมปลดล็อกมาได้แต่ยังไม่ได้เล่นเนาะก็คือเป็นตรงนี้นะครับสำหรับด่านนี้ก็จะมีชื่อว่ากบอบอบนะทุกคน คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่อยากเล่นอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนได้นะนี่มาดูว่ารายละเอียดของด่านเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับวิธีการเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เนาะสามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้ก่อนได้นะครับแล้วก็แบบเข้าใจแล้วก็ค่อยเข้าไปเล่นก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครตกประตูวาร์ปบ่อยๆตรงนี้ก็จะปลดล็อกได้มากขึ้นนั่นเองเนาะต่อไปนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นความปรารถนาที่ได้รับมอบหมายเนาะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องหมายตกใจทุกคนเวลาเราเดินไปเหยียบอะแล้วเขาก็จะมี quest เพิ่มตรงนี้มาให้เรานั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จนะครับเราก็จะได้เป็นพวกคะแนนแรงบันดาลใจมาให้นั่นเองอย่างเช่นของผมเนี่ยจะมีอยู่2 quest นะครับ quest แรกก็คือจับแมลงใดก็ได้ครบ3ครั้งนะครับ เราก็จะได้เป็นแต้มแรงบันดาลใจนั่นเองอันนี้ผมก็เก็บมาเลยนะครับอีก800พอเรารับมาเสร็จแล้วเนี่ย quest ก็จะหายไปเลยนะครับประมาณนั้นเนาะสำหรับหมวดหมู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับสแตมป์แห่งความทรงจำนั่นเองเนาะ ในตอนนี้นะครับผมแต่ละพื้นที่แต่ละเมืองนะครับ ก็จะมีคนนะครับมาโปรโมทเกี่ยวกับงานนี้นั่นเองนะเราก็จะจัดเป็นคล้ายๆเป็นซุ้มอะไรแบบนี้ทุกคน เราก็สามารถไปคุยกับ NPC ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปขอสแตมป์เขาได้นะ อย่างเช่นที่ Flora Wish นะครับผม ตรงนี้ก็เขตแรกเนี่ยก็จะเป็นเขตริมทะเลสาบใช่ไหมครับ อันนี้ผมได้มาแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นซุ้มแบบนี้เนาะ แล้วก็มี NPC อย่างนี้นะครับ เราก็มาทำการคุย แล้วก็ขอเขาสแตมป์นะครับผม แค่นั้นเองเนาะ นี่ผมก็จะมาได้แถวเขตริมทะเลสาบในบริเวณนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงก็เจอนะครับทุกคน ประมาณนั้นเนาะ เขาก็จะมีคำใบ้ให้เราเรียบร้อยนะครับ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมอ่านด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราสแตมป์ครบใช่ไหมครับ เราก็จะได้แต่ละพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ 80 เพชรเลย อันนี้ผมคิดว่าต้องสแตมป์ให้ครบนะครับ ในแต่ละพื้นที่นั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำครบนะครับ ทั้ง 5 พื้นที่เลยเนี่ย เราจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ 400 เพชรเลยนะทุกคน ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับของบันทึกแรงบันดาลใจนะ นั่นก็คือพวกกิตตี้อยู่ไหนนั่นเองนะทุกคนสำหรับกิตตี้ตัวแรกที่ผมเจอนะครับ แล้วปลดล็อกมาวันนี้ด้วยเนาะ นั่นก็คือเต้นรำอย่างสง่างามนั่นเอง อันนี้ผมเจอในกระดานนะครับ ในกระดานที่เล่นเกมเศรษฐีแหละ ผมก็เจอเลยนะครับ ไม่รู้โผล่มายังไงเหมือนกันนะครับ น่าจะโผล่มาในช่องอะไรเอ่ยนะ เพราะว่ากิตตี้ยืนอยู่ตรงช่องอะไรเอ่ยด้วยนะครับผม น่าจะเป็นแบบสุ่มอีเวนต์ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคำชี้แจงการแข่งขันสักนิดหนึ่งเนาะ คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 5 เฟสนะครับ นี่เนาะ 1 2 3 นะครับ แล้วก็อันนี้มีเฟสวิ่งเร็ว แล้วก็เฟสสรุปผลด้วยนะครับ มาที่เฟส1เนี่ยเขาเหมือนให้เราเนี่ยรีบทำแต้มนะครับ ก็คือไปเล่น quest เล่นอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคน แล้วก็ได้แต้มแรงบันดาลใจแล้วก็ใส่ให้หมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ กับพื้นที่ที่เราเลือกนั่นเองเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีแต้มเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกด้วยเนาะ เหมือนการมีส่วนร่วมของเรานั่นแหละทุกคนในช่องแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เพชรนะครับ นี่ได้เพชรด้วยเนาะ แล้วก็ช่องต่อมานะครับ เป็นอิทธิพลของกลุ่มทั้งหมดที่สร้างขึ้นนะครับผม อันนี้ผมมีอยู่ที่ 19,770 นะครับผม อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกกลุ่มพวกนี้ทุกคน เนี่ย พวกกลุ่มพวกนี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ น่าจะอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอะไรอีกอะมีเป้าหมายความสำเร็จ อันนี้ เป้าหมายความสำเร็จเนี่ยก็คือเหมือนเป็น quest รายวันแหละทุกคน แต่ทีนี้ไม่ใช่รายวันละ เขามาทีเดียวให้เราหมดเลยนะครับ ไม่ต้องมีแบบรายวันเลยนะทุกคน ก็คือวันเดียวมาให้หมดเลย อยู่ที่การทำ quest ว่าจะทำ quest ครบไหมแค่นั้นเลยเนาะ สำหรับของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นชุด 3 ดาวนะทุกคน ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผม นี่ ก็จะเป็นแบบชุดแบบเรียบเรียบนิดนึงเนาะ เป็นชุด 3 ดาวนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ กางเกงสวยดี นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ผมก็ทำ quest ไปเยอะละเดี๋ยวกดรับเลยแล้วกันชึบตรงนี้ได้เพชรเยอะอยู่นะถ้าเกิดว่าทำหมดนะครับคือมันได้เพชรทุก quest เลยนะครับเท่าที่ผมดูนะครับอันนี้ก็ทุกคนลองมานั่งอ่านดูแล้วกันนะว่าเงื่อนไขแต่ละ quest เนี่ยทำอะไรบ้างเนาะแต่ตอนที่ผมดูเนี่ย quest ก็ไม่ได้ยากมากนะครับเป็น quest ง่ายๆเนาะตรงนี้ถ้าเกิดว่าทำครบก็อย่างที่บอกไปจะได้ชุดนะครับแล้วก็ได้เพชรด้วยนั่นเองนะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยนะยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็มีความสำเร็จของกลุ่มด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเป็นความสำเร็จของกลุ่มเนาะถ้าเกิดว่าทำครบเนี่ยก็จะได้เป็นพวกไหมบริสุทธิ์นะครับผมละอองระยิบระยับอะไรพวกนี้เนาะก็เป็นของทั่วไปนะครับผมอันนี้ก็ ว่างๆค่อยมาดูก็ได้นะครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้เหมือนทำเอาไว้เรื่อยๆอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะทำเอาไว้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับปลดปล่อยสไตล์ของคุณนั่นเองเนาะ ต่อไปกันบ้างนะทุกคนนั่นก็คือเสียงสะท้อนนั่นเองนะ มา นี่คือตู้ใหม่นะครับผมที่เข้ามาในฤดูกาลอังกอร์นะครับผม ก็จะชื่อตู้ว่าเส้นทางที่เลือกนั่นเองนะครับมีชุด5ดาวชื่อว่าไร้ชื่อไร้ตัวตนนะครับแล้วก็ชุด4ดาวมีชื่อว่าค่ำคืนเหมือนฝันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูชุด5ดาวกันนะครับผมว่าความสามารถคืออะไรนะครับสำหรับความสามารถของชุดนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ามันจะเกี่ยวกับพวกเชิงเทียนอะไรแบบนี้นะครับก็คือเป็นพวกท่าทางเนาะการเป่าเชิงเทียนนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็แบบว่าสามารถแสดงท่าโพสการถ่ายรูปของนิกกี้อะไรพวกนี้ไปได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ สามารถที่จะมา co-op กับเพื่อนได้ด้วยเนาะตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบท่าโพสที่เป็นแอนิเมชันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคน ที่เหมือนกับเป็นชุดนกอะ่ะเหมือนตอนนั้นที่ผมลองเล่นดูอะที่เป็นชุดนกที่แบบ บินกับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็จะเป็นความสามารถโดยเฉพาะของชุดเลยเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับผมเป็นชุด4ดาวเนาะความเพ้อฝันก็คือ ลอยตัวได้นะครับผม ลอยตัวขึ้นไปในอากาศเบาๆนะครับถือร่มเอาไว้นะครับอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าน่าจะไม่ใช่แบบ น่าจะไม่ใช่ชุดล่อนนะทุกคนน่าจะเป็นแบบเป็นแค่ความเพ้อฝันเฉยๆอะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชุดกันนะครับผมไปดูกัน นี่เลยชุด5ดาวในครั้งนี้นะครับ เป็นไงสวยไหม เหมือนมีแบบกระดูกนะก่ออยู่ข้างหลังด้วยนะครับ นี่ เนี่ยเหมือนมีกระดูกอะไรสักอย่างนะก่ออยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ อันนี้คือขั้น1นะเดี๋ยวเราไปดูขั้น2กันนะครับผม นี่คือขั้นที่2นะครับ ชุดนี้แอบเหมือนไอ้นี่อยู่นะแอบเหมือนแบบ เจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้คือขั้นที่3นะครับ แบบนี้แล้วก็ขั้นที่ 4 โอ้โหแสบตา โอ้โหโคตรแสบตาเลย หัวนี้คือแบบเจ้าสาวจัดๆนะ แล้วก็มีซ่อนชุดได้ด้วยนะครับ เมื่ออัพถึงขั้นที่ 4 นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดนะครับผม ก็จะเป็นสีออกประมาณนี้นะ ออกสีโค้กเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับสำหรับชุด 5 ดาวนั่นเองนะครับผม ชื่อว่าฐานไฟนะสำหรับอัปเกรดขั้นสุดนะ ก็จะออกแบบสีแดงๆโค้กๆนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับชุด 5 ดาวในครั้งนี้เนาะก็จะเป็นเซ็กซี่นำเลยนะครับ อยู่ที่ 17,005 แต้มนะครับผม แล้วก็หรูหรารองลงมานะครับ 9,186 แต้มเนาะเดี๋ยวเราไปดูชุด 4 ดาวกันบ้างนะครับ นี่คือชุด 4 ดาวเนาะชุด 4 ดาวเนี่ยผมชอบแค่อย่างเดียวเลย ผมชอบถุงเท้า ถุงเท้าสวยมากนะ ผมบอกเลยนะครับผม นี่อันนี้คือขั้น 2 แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับชุด 4 ดาวอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเท่นำเลยครับผม อยู่ที่ 11,896 แต้มนะครับผมสำหรับชุด 4 ดาวในครั้งนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสียงสะท้อนกลางวันกันบ้างแล้วกันนะครับผม 20 โลถึง 100 โลนะครับ ก็จะเป็นเมคอัพนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ20 ถึง 100 โลนะครับ 120 จะได้เป็นกรอบรูปนะครับผม 140 ได้เป็นชุดของโมโม่นะ ชุดเท่อยู่เนี่ยแล้วก็ 160 นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นการตกแต่งนะครับ แล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านด้วยนั่นเองนะ ชื่อว่าโครงบันไดหลงเหลือนะครับ อันนี้สวยนะเนี่ย มีวิญญาณล้อมรอบด้วยนะครับผม เหมาะแก่การแต่งบ้านมากๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ 180 แล้วก็ 230 นะครับ ก็จะได้เป็นประกายหัวใจนั่นเอง เอาไว้เลื่อนขั้นชุดต่อไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับตู้เลท5ดาวในครั้งนี้เนาะ เส้นทางที่เลือกนั่นเองนะครับทุกคน ก็ถือว่าสวยนะ ผมว่าสวยเลยนะชุดนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีชุดแนวเนี้ย ผมว่าชุดเนี้ยสวยนะครับผม ยังไงก็ลองไปเลือกกันดูแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตอื่นๆกันต่อเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูนี่เลยทุกคนเดินเที่ยวมิราแลนด์นะครับสำหรับเดินเที่ยวมิราแลนด์เนี่ย อันนี้ก็อัปเดตแล้วนะครับ รีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับชุดในครั้งนี้ก็นี่เลย ชุดนี้เลยนะครับสำหรับชุด Battle Pass นั่นเองนะครับผมเป็นชุดนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตู้โชว์แดนฝันกันต่อนะครับผมสำหรับร้านแบบแปลนในตอนนี้ก็รีแล้วนะทุกคนอย่าลืมไปทำ quest ในสัปดาห์นี้กันด้วยนะสำหรับในเซตในเดือนนี้ผมว่าก็โอเคนะ เนี่ยมีบ้านขนมปังขิงด้วยนะครับ น่าจะต้อนรับเกี่ยวกับพวกเทศกาลต่างๆ นั่นเองเนาะอย่างเช่นเทศกาลอะไรคริสต์มาสใช่ไหมก็จะมีบ้านขนมปังขิงอะไรเงี้ยคือก็โอเคนะ แต่ว่ามันก็จะอาจจะดูพวกเฟอร์นิเจอร์เรียบๆนิดหนึ่งป่ะทุกคน เนาะ ดูแบบเรียบๆพอสมควรนะแต่ที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ กล่องชากระรอกน้อยแล้วก็ ไฟระยะแตกใบนะครับผม แล้วก็จะมีพวกบ้านขิงอะไรแบบเนี้ยก็มีน่าสนใจเยอะนะแต่ว่าไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นตู้แบบเนี้ยผมว่าสีมันแบบ สีมันพื้นเกินอะ สีมันพื้นนะครับผมแต่ก็มันอยู่ที่การตกแต่งของเราด้วยเนาะว่าเราจะตกแต่งออกมาเป็นยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับร้านค้าแบบแปลนเนาะลองมาดูกันได้นะครับผมอย่าลืมทำ quest กันด้วยนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ตู้จดหมายกันบ้างลืมดูตู้จดหมายเลยนะครับผมสำหรับอัปเดตทุกอัปเดตเนาะก็จะมีของรางวัลมาให้เรานะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็จะได้300เพชรนะครับแล้วก็คริสตัลรีโซไนท์อีก1นะครับผมก็เก็บมาด้วยนะ สำหรับร้านค้าแสงดาวนะครับทุกคนก็รีเช่นกันนะนี่เลย อันนี้เท่มากนะทุกคนเฟืองกระทบนี่ ดู เหมือนแฟรงเกนสไตน์ไหม อยู่ข้างๆโอ้โหเป็นไง ต้อนรับฮาโลวีนอย่างดีนะครับทุกคนเป็นไอเทม5ดาวด้วยนะเป็นความเท่นะทุกคนโคตรเจ๋งนะครับ แล้วก็จะมีพวกท่า pose มาใหม่นะครับนี่ อันนี้คือท่าคู่นะครับแล้วก็จะมีท่าเดี่ยวอีก3ท่านะครับผมท่า pose เนาะจะมีชุดอีกนะครับผมชุดนี้น่าจะมีอยู่2เซตนะครับ นี่ชุดก็สวยนะเป็นชุด4ดาวนะครับ แบบนี้เนาะ ก็จะมีเป็นเดฟนะครับเป็นส่วนหัวแล้วก็เป็นส่วนถุงมือนะครับทุกคนแบบนี้เนาะหุยอันนี้แท็กราชวงศ์ด้วยนะของโคตรดีนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ ร้านค้าแสงดาวนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูร้านค้า ของเรากันบ้างแล้วกันนะนี่เลยร้านค้าหลักของเรานะครับผมอันแรกก็จะเป็นความรู้สึกในบ้านเนาะในครั้งนี้เนี่ยเหมือนเขาจะแจกเป็นธีมฮาโลวีนนะทุกคนตรงนี้ก็สามารถมารับกันได้ฟรีนะมีทั้งหมด3ชิ้นนะครับปลดล็อกตามจำนวนวันที่เขากำหนดนั่นเองเนาะอย่างเช่นอันแรกนะครับอันนี้ผมก็รับได้แล้วอันแรก นี่รับได้เลย ชึบอันนี้จะเป็นมาลัยลาตีกรีดร้องนะทุกคนโอ้โหชื่ออย่างโหดนะครับทุกคนแล้วก็จะมีโซฟาเที่ยงคืนทัดดี้นะครับมีตู้ขายลูกอมหัวเราะด้วยนะ อันนี้ก็อยู่ที่วันแล้วนะครับผมเดี๋ยวถึงวันครบปุ๊บเราก็มากดรับได้เลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับความรู้สึกในบ้านนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปที่เวิร์กช็อปสยองขวัญกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม มาที่อันแรกนะครับนิทานผีเที่ยงคืนนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นชุดนะครับอยู่ในราคา109บาทนะครับผมอันนี้เป็นเงินจริงนะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อปุ๊บ เราจะได้เป็นชุด3ดาวนะครับเป็นชุดนี้นั่นเองนะ นี่เลยเป็นผีจีนนะครับทุกคน น้องผีจีนชอบทรงผมอะทรงผมโคตรจีนเลย นี่แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นชุด3ดาวเนาะก็เอาไว้แต่งตัวให้กับน้องนิกกี้ของเรานั่นเองเนาะแล้วก็ได้เป็นพร้อมถ่ายรูปไปนะชื่อว่าอยู่ห่างๆนะครับของโมโม่นั่นเองเนาะ ไปแกล้งเป็นผีกันอะไรอย่างนี้ อันต่อไปกันบ้างนะครับผมก็คือพุ่งดิ่งสู่ความหวานเนาะตรงนี้ก็จะใช้เป็นเพชรเติมนะครับผม680เพชรเติมเนาะเป็นชุด4ดาวนะครับ นี่เลยชุดก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ขั้น2แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับในพุ่งดิ่งสู่ความหวานนั่นเองก็จะได้2ชุดประมาณนี้เนาะ โอเคต่อไปกันบ้างนะครับผม อันนี้ชื่อว่าสปอตไลท์เที่ยงคืนนะครับผมตรงนี้ก็จะใช้เพชรในเกมซื้อแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะได้หลักๆอยู่2อย่างนะครับก็คือจะมีพร้อมถ่ายรูปหนามเหลือบทองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นกุหลาบเหลือบทองนะอันนี้เหมือนจะเป็นแบบคาถาเหมือนดรัมเมเยอร์อะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถดูตัวอย่างตรงนี้ได้นะ นี่ก็คือให้เราถือคาถาใช่ไหมแล้วก็ กดพร้อมถ่ายรูปแบบนี้นะครับก็จะได้เป็น ท่าแบบนี้เลยนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ ซื้อเลยครับผม นี่ <laughs> ซื้อไปเลยเพราะว่ามันเป็นของ5ดาวด้วยทุกคนแล้วก็ใช้เพชรในเกมซื้อนะครับซื้อไปเถอะยังไงก็คุ้มนะครับผม ต่อไปกันบ้างทุกคนอันนี้อยากจะบอกว่าของดีมาก นี่เลยสควอตสยองขวัญนะครับ ตรงนี้นะครับเราได้ของแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนได้ของเยอะจริงๆนะครับอันแรกก็คือเป็นฟักทองโมโหนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวฟักทองนะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกล่องน้ำตาลมอบรอยยิ้มนะครับก็จะเป็น เหมือนคล้ายๆจุดที่ถือทุกคนเป็นของ5ดาวนะครับ แล้วก็จะได้เป็นหัวฟักทองอีก2อันนะครับผมเป็นฟักทองเศร้านะแล้วก็ มีฟักทองร่าเริงนะครับแล้วก็จะได้เป็นอันนี้เลยเป็นของตกแต่งนะครับใช้ในพ็อปถ่ายรูปนะก็คือเป็นสควอตตึกล้ำนั่นเองหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เท่ดีนะเอาไว้แบบถ่ายรูปไง แล้วก็ที่สำคัญคือใช้เพชรในเกมซื้อด้วยนะทุกคนอยู่ที่450เพชรในเกมนะครับผม อย่าได้รีรอทุกคน ซื้อไปเลยโอ้โหได้ของเยอะมาก นี่ได้1 2 3 4 5เลยนะทุกคนของโคตรดีและเป็นของ5ดาวด้วยไงของดีจริงนะครับทุกคน อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับทุกคนเป็นนิทานคืนอังกอร์นะครับตรงนี้ก็เรียงลำดับตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับทุกคน แต่ผมจะบอกว่าในครั้งนี้ผมคิดว่าคุ้มมากนะจริงคุ้มมากก็อันแรกก็ไม่มีอะไรเนาะเป็น9บาทปกติ แล้วก็มาขั้น2นะครับเป็น29บาทอันนี้คือได้ชุดน้องผีมาเลยนะทุกคนเป็นของ5ดาวด้วยนะเป็นชุดผีนะ29บาทนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับอันนี้เป็นชุดโมโม่นะ59บาท อันต่อไปนี่ผมอยากได้อันนี้มากเลย เป็นเมคอัพนะครับผมเมคอัพแบบเซอร์ไพรส์สุดป่วนอ่ะคือแบบเหมือนเป็นรอยเย็บอ่ะโคตรอยากได้เลยทุกคน อยากได้จริงอันเนี้ย แจ่มเลยนะครับ89บาท แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้คือสวยมากนะเป็นโลงนั่นเองนะอยู่ที่249บาทนะครับ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน เป็นไง Interact ได้ด้วยนะครับ นี่นอนในโรง ของโคตรดีอ่ะ ใครมีงบซื้อเลยนะวันนี้ ผมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับ นิทานคืนอังกอร์นะ คือแบบ ไอ้ครั้งที่แล้วไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ครั้งเนี้ย ผมแนะนำเลย ถ้าเกิดว่าใครมีงบนะครับ ซื้อเถอะ ดีดีอันนี้ดีดีดีจริงนะครับ <laughs> แล้วก็มาที่อันนี้นะครับ เป็นแกลเลอรี่บ้านเนาะสำหรับของฟรีในครั้งนี้ก็จะชื่อว่า โพลิโฟนีแห่งสวรรค์นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นของฟรีเหมือนเดิมนะครับผม เวลาเราซื้อเนี่ยเราก็จะได้เป็นของชิ้นนั้นมาเลย1ชิ้นนะครับ แล้วก็จะได้เป็นแบบร่างมาด้วยนั่นเองเนาะ อันนี้ก็กดรับมาได้เลยนะครับ เป็นของฟรีนั่นเองเนาะ สามารถกดรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมค่อยมารับแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็อื่นๆนะครับ ลูกเป็ด เป็ดลูกแพรแนะนำก็จะมีชุดใหม่นะครับผม เป็นชุด3ดาวนะครับ ใช้เพชรเติมซื้อเนาะ นี่ก็เป็นชุดแบบนี้นะครับผม 1ชุดนั่นเองเนาะ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ในส่วนของร้านค้านั่นเองนะ และสิ่งสุดท้ายนะครับสำหรับอัปเดตในครั้งนี้เนาะก็คือเป็นทะเลแห่งดวงดาวนั่นเองนะครับ ในตอนนี้นะครับก็จะมีต้นไม้มานะครับทุกคนนี่เลยเป็นต้นไม้แห่งดวงดาวนะครับ นี่ต้นคริสตัลดวงดาวนะครับสำหรับต้นคริสตัลดวงดาวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยอยู่ตรงท่าเรือตรงนี้นั่นเองเนาะ พอเรามาถึงแล้วนะครับ ทุกคนให้เรามากดดูได้เลยนะ กดดูตรงนี้ นี่เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับ ว่าต้นไม้ต้นนี้คืออะไรนะครับผมก็คืออย่างนี้ทุกคนเวลาที่เรามาเล่นในทะเลแห่งดวงดาวเนี่ย บางทีเนี่ยเราเก็บเจ้าพวกเศษแสงดาวนู่นนี่นั่นไม่หมดใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยในวันต่อมาเนี่ยต้นไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะดึงนะครับผมไอ้พวกเศษดวงดาวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยที่เราเก็บไม่หมดอะ เอามาบีบอัดนะครับผมให้เป็นแสงดาวนะแล้วก็มาเก็บที่ต้นนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาเก็บเกี่ยวแสงดาวจากตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้ผมคิดเองนะ ผมคิดว่า แสงดาวในวันนี้สมมติวันนี้นะครับที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นเศษดาวหรือว่าเป็นพวกแสงดาวที่เหลือจาก เมื่อวานนั่นเองนะครับทุกคน อย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดผมเก็บพวกเศษแสงดาวหรือว่าแสงดาวไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย ในวันพรุ่งนี้ต้นไม้ตรงนี้ก็จะดูดซับของจากเมื่อวานน่ะมาบีบอัดเป็นแสงดาวในอีกวันหนึ่งให้ อันนี้ผมคิดเองนะ น่าจะใช่แบบนั้นนะครับ แล้วก็ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ด้วยนะ นี่สามารถแปลงร่างตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ มันจะมี quest ใหม่มาทุกคน quest ประจำวันอะไรแบบนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะมีเกี่ยวกับวางของตกแต่งนะครับผม แล้วก็มีเปลี่ยนเพลงนะครับ มี ใส่ข้อความทั้งช่อง สาธารณะอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันทีละอย่างแล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนเพลงนะครับ มาที่หอยตรงนี้เนาะ แล้วเราก็กดเปลี่ยนเพลงตรงนี้ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งนะครับ ให้เรามานั่งนะ อ้าวมีคนนั่งอยู่อีก เดี๋ยว เปลี่ยนทางมานั่งตรงนี้ นี่พอเรานั่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมเรากด enter นี่แล้วก็ตรงช่องปาร์ตี้ตรงนี้เราก็ใส่ข้อความไปได้นะ ใส่อะไรไปก็ได้ครับใส่แค่นี้ก็ได้แค่นี้ quest ก็ปลดล็อกแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มันจะมีการวางพ็อปด้วยนะครับทุกคน นี่ในตรงนี้นะครับ quest ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะนี่อันนี้นี่ก็คือวางของตกแต่งอะไรแบบนี้นะครับก็คือเป็นของตกแต่งตรงที่เรากดตัว Z นะครับ นี่ เราก็มาวางได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นี้ quest ก็เสร็จแล้วนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ quest รายวันที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็น่าจะมีมานี้นะครับสำหรับฤดูกาลอังกอร์แล้วก็อัปเดตอื่นๆที่เข้ามานะครับทุกคนผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะเพราะว่าอัปเดตนี้มันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็กิจกรรมก็แอบงงนิดนึงเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องกว่าที่ผมอธิบายเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนเพื่อที่ว่าจะได้เป็น ข้อมูลนะครับผมไปให้กับคนอื่นๆที่มาดูด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอบคุณ สมาชิกที่สมัคร member ทุกคนด้วยนะครับที่ทำการสนับสนุนผมเสมอมานะครับทุกคนต้องขอบคุณเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม